โอเคครับ ก็จากหลังจากห่างหายกันไปสักระยะหนึ่ง เนื่องจากไมค์เจ๊ง <laughs> นี่ก็เพิ่งได้กลับมาใหม่ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้โอเคหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็งั้นเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาเป็นคลิปสั้นๆต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คือจริงๆตอนแรกว่าจะทำต่อกันไปเลย คราวแล้วสอนไปเกี่ยวกับเรื่องการ zip ไฟล์ของในระบบของ Linux นะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงการ unzip เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันมีการ zip ละ ก็ต้องมี unzip ไฟล์ออกมา อ่า โดยอันนี้จากคราวที่แล้วนะครับ ผมมี ผม zip ไฟล์ที่ชื่อว่า pm dot zip ขึ้นมาไว้บนนี้ นี่ อันนี้ ทีนี้ผมจะมาทำการ unzip ไอตัวไฟล์ตัวนี้ออกไป คำสั่ง unzip ก็ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ก็จะใช้เป็นคำสั่ง unzip เลยในตัว unzip pm จุด zip แล้วก็ enter ครับ มันก็จะทำการ อ่า extract ไฟล์ออกมา ตื้อๆเรามีเท่าไหร่มันก็จะ extract ออกมาให้หมด ปึ้ง เดี๋ยวมาลองดู อันนี้ก็คือโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ แล้วก็ไฟล์ที่อยู่ข้างในโฟลเดอร์ อ่ะ เดี๋ยวผม ls ดู ครับผม ก็อันนี้ไฟล์พวกนี้ก็คือไฟล์ที่ผมได้ทำการ unzip ออกมาจากไฟล์ pm dot zip นะครับ ก็ unzip เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เอาไว้ test ไมค์นิดนึงนะครับ พอดีว่าเพิ่งซ่อมไมค์กลับมาได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ